สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่คุณฉุยแชนแนลช่องของคอบอลตัวจริง กลับมาเจอกันอีกครั้งครับ ในช่วงเดินลงสนามนะครับ วิเคราะห์เจาะลึกเกมการแข่งขันฟุตบอลรายการที่น่าสนใจในแต่ละวันนะครับ ในช่วงนี้นะครับฟุตบอลลีกหลักของยุโรปรวมไปถึงฟุตบอลถ้วยอยู่ในช่วงหยุดพักนะครับ ก็หลีกทางให้กับโปรแกรมทีมชาติในช่วงฟีฟ่าเดย์และวันนี้ครับวันพฤหัสบดีที่ 10 ตุลาคม ก็ถือว่าเป็นวันดีเดย์ครับหลังจากที่ คอบอลก็ได้หยุดพักกันอย่างเต็มที่มา 3 วันติดครับจันทร์อังคารพุธวันนี้มีเกมการแข่งขันฟุตบอลให้ได้ลุ้นกันแบบเต็มอิ่มเลยทีเดียวนะครับ รายการหลักๆก็เป็นฟุตบอล UEFA Nations League 2024-25 รอบคัดเลือก ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกมี 2 โซนหลักๆที่น่าสนใจก็คือโซนอเมริกาใต้และก็โซนเอเชียจริงๆแล้วยังมีอีกหลายรายการแต่ว่าผมคงโฟกัสไปที่ 3 รายการนี้นะครับ และจะหยิบเอาเกม 2 คู่นะครับมาลงลึกในรายละเอียดกันส่วนคู่อื่นๆนะครับก็จะมีทัศนะนะครับมุมมองของผมว่าสกอร์ที่คาดว่าน่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับเราไปติดตามกันเลยครับเราเริ่มกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลรายการที่น่าสนใจในวันนี้ครับ ฟุตบอล UEFA Champions League นะครับ เป็นการเตะในรอบคัดเลือกแล้วก็เดินมาถึงแมตช์เดย์ที่ 3 แล้วนะครับวันนี้ก็มีรัสเซียนะครับพบกับนอร์ทมาซิโดเนีย มอลโดวาพบกับอันดอร่าเวลา 5 ทุ่มนะครับ ออสเตรียพบกับคาซัคสถาน อังกฤษพบกับกรีซหมู่เกาะแฟโรพบกับอาร์เมเนีย ฟินแลนด์พบกับไอร์แลนด์ ยิบรอลตาร์พบกับซานมาริโน อิสราเอลพบกับฝรั่งเศส อิตาลีพบกับเบลเยียม และนอร์เวย์พบกับสโลวีเนียนะครับ คู่หลังๆก็เตะเวลา 01:45 น.ครับ ส่วนฟุตบอล โลกรอบคัดเลือก 2026 โซนอเมริกาใต้นะครับ เดินทางมาถึง matchday ที่ 9 แล้วนะครับ วันนี้เล่นกัน 4 คู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงเช้ามืดหรือข้ามไปช่วงเช้าของอีกวันหนึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับ ก็จะมีโบลิเวียพบกับโคลอมเบียตอนตี 3 เอกวาดอร์พบปารากวัย เวเนซุเอลาพบกับอาร์เจนตินาตอนตี 4 แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับชิลีพบกับบราซิล 7 โมงเช้าจริงๆก็ต้องข้ามไปเป็นเช้าวันศุกร์ที่ 11 ตุลาคมนะครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับซึ่งเดินทางมาถึงรอบคัดเลือกรอบที่ 3 และเป็น matchday ที่ 3 แล้วนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ 16:10 น.ครับออสเตรเลียพบกับจีนแล้วก็ตอน 21 นาฬิกามี 2 คู่ครับจอร์แดนพบกับเกาหลีใต้อุซเบกิสถานพบกับอิหร่านตอน 23 นาฬิกามี 4 คู่เลยนะครับบาเรนพบกับอินโดนีเซียโอมานพบกับคูเวตกาตาร์พบกับคีร์กิสถานสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์พบกับเกาหลีเหนือและปิดท้าย 2 คู่เวลา 1 นาฬิกาหรือว่าตี 1 อิรักพบกับปาเลสไตน์และซาอุดิอาระเบียพบกับญี่ปุ่นนะครับเลือก 2 คู่จาก 2 รายการนะครับมาวิเคราะห์เจาะลึกลงลึกในรายละเอียดกันนะครับไปดูคู่แรกครับเป็นฟุตบอล UEFA Nations League 2024-25 รอบคัดเลือกซึ่งเป็นเกมระหว่างอิตาลีกับเบลเยียมนะครับเกมคู่นี้เล่นที่สตาดิโอโอลิมปิโกในกรุงโรมนะครับ เวลา 01:45 น.ตามเวลาบ้านเราทั้ง2ทีมก็อยู่ในลีก A นะครับก่อนที่จะเข้าไปที่ความพร้อมและความน่าสนใจของเกมคู่นี้มาดูสถานการณ์นะครับของฟุตบอล UEFA Nations League นะครับซึ่ง ในลีก A เนี่ยก็แบ่งออกเป็น4กลุ่มนะครับก็มีกลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่ม4นะครับในกลุ่มที่1เนี่ยโปรตุเกสนำอยู่ตามมาด้วยโครเอเชียแล้วก็โปแลนด์สกอตแลนด์แพ้2นัดรวดยังไม่มีแต้ม กลุ่มที่2ซึ่งจะเล่นกันคืนนี้นะครับอิตาลีนำอยู่ครับมี6คะแนนตามด้วยฝรั่งเศสกับเบลเยียมมี3คะแนนเท่ากันอิสราเอลยังไม่มีแต้มนะครับกลุ่ม3ครับเยอรมนีกับเนเธอร์แลนด์นะครับตีคู่กันมามี4แต้มบอสเนียกับฮังการีมี1แต้มเท่ากันและกลุ่มที่4นะครับเดนมาร์กนำอยู่ครับมี6แต้มตามมาด้วยสเปนแชมป์ยุโรปทีมล่าสุดครับ4แต้มเซอร์เบียมี1แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ยังไม่มีคะแนนนะครับเพราะฉะนั้นเรากลับมาที่เกมระหว่างอิตาลีกับเบลเยียมจะเห็นได้ว่าเกมนี้ถือว่ามีความสำคัญถ้าเบลเยียมหวังที่จะพลิกสถานการณ์ขึ้นมาเป็นแชมป์กลุ่มเพื่อเข้าสู่รอบ Final Four เกมนี้ควรจะต้องมีแต้มหรือ ดีไม่ดีต้องชนะด้วยซ้ำส่วนอิตาลีถ้าชนะก็จะนำเป็นจ่าฝูงต่อไปมาดูอันดับแล้วก็ผลงานของทั้ง2ทีมกันก่อนนะครับอิตาลีเล่นมา2นัดชนะรวดยิงได้5เสีย2ประตูมี6คะแนนส่วนเบลเยียมนะครับชนะ1แพ้1ยิงได้3เสีย3ประตูมี3คะแนนทีเราไปดูนะครับผลงานและก็ฟอร์มหลังของทั้ง2ทีมใน5นัดหลังสุดทุกรายการครับเริ่มที่อิตาลีนะครับก็ย้อนกลับไปตั้งแต่ฟุตบอลยูโร 2024 นะครับมีแพ้สเปน 0-1 นะครับมีเสมอโครเอเชีย 1-1 เข้ารอบ แล้วก็ไปแพ้สวิตเซอร์แลนด์ 0-2 นะครับในรอบ 16 ทีมจากนั้นกลับมาเล่นในฟุตบอล UEFA Nations League นะครับทำได้ดีมากครับบุกชนะฝรั่งเศส 3-1 แล้วก็นัดล่าสุดบุกชนะอิสราเอล 2-1 นะครับทั้ง2เกมที่ชนะเป็นการเล่นนอกบ้านนะครับส่วนเบลเยียมนะครับ5นัดหลังสุดก็ย้อนกลับไปในศึกยูโร 2024 เช่นเดียวกันครับมีชนะโรมาเนีย 2-0 เสมอยูเครน 0-0 เข้ารอบ 16 ทีมแล้วก็ไปแพ้ฝรั่งเศส 0-1 จากนั้นมาเล่นฟุตบอล UEFA Nations League เริ่มต้นด้วยการชนะอิสราเอล 3-1 แล้วก็ไปแพ้ฝรั่งเศส 0-2 นะครับถ้าเทียบฟอร์มการเล่นโดยเฉพาะ 2 นัดที่ผ่านมาในรายการนี้อิตาลีดูดีกว่าครับ2ชาตินี้เคยเจอกันในช่วงหลังนะครับก็เป็นฟุตบอล ยูโรนะครับอิตาลี บุกชนะเบลเยียม 2-1 แล้วก็เป็นฟุตบอล UEFA Nations League นะครับอิตาลีชนะ 2-1 คือเจอกัน2ครั้งหลังสุดเนี่ยอิตาลีเป็นฝ่ายชนะเบลเยียมทั้ง2นัดนะครับทีนี้ มาว่ากันที่สภาพความพร้อมล่าสุดครับอิตาลีซึ่งยังคงเป็นลูชาโน สปาเลตติ ที่เป็นเทรนเนอร์นะครับเกมนี้มีการเรียกผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาติดทีมหลายคนหนึ่งในนั้นก็คือดานิเอล มัลดินีนะครับซึ่งก็สร้างความฮือฮาเพราะว่าเป็น generation ที่3ของตระกูลมัลดินีแล้วครับเชซาเล่เปาโลแล้วก็ต่อด้วยดานิเอล มัลดินีแต่ว่าคงจะยังไม่ถูกใช้งานในเกมนี้นะครับ ผู้เล่นนะครับที่ถูก พูดถึง แล้วก็ถูกจับตามองก็คือดาวิเด ฟรัตเตซี่ฟอร์มดีมากนะครับใน2นัดแรกแม้ว่าเกมนี้นิโคโล บาเรล่านะครับก็จะกลับมามีชื่ออยู่ในทีมอีกครั้งแต่โอกาสที่นิโคโล บาเรล่าจะออกสตาร์ทบนมานั่งสำรองและต้องหลีกทางให้กับฟรัตเตซี่ลงเล่นเป็นตัวจริงก่อนก็มีสูงเช่นเดียวกันกับซามูเอล ลิชชี่นะครับซึ่งเปิดตัวแล้วก็ทำผลงานได้เยี่ยมนะครับใน2เกมแรกอีกคนก็คือซานโดโตนาลีนะครับกองกลางจาก นิวคาสเซิลที่พ้นโทษแบนกลับมาแล้วแล้วก็ทำผลงานได้ดีนะครับยังคงไม่มีนะครับจอโจสการวินีปลากระหลังจากอาตาลันตาที่เจ็บเข่านะครับ รวมไปถึงจาลูกาสกามากานีก็เป็นกองหน้าของ อาตาลันตาก็เจ็บเข่าเฟเดริโกเคียซ่านะครับนักเตะที่ถูกพูดถึงมากๆนะครับ นับตั้งแต่ย้ายจากยูเวนตุสไปอยู่กับลิเวอร์พูลก็ยังไม่ถูกเรียกกลับมา ติดทีมชาติเนื่องจากว่ายังมีปัญหาเรื่องของสภาพความฟิตนั่นเองนะครับอีกคนนึงก็คือมอยส์คีนนะครับกองหน้าที่ปัจจุบันเล่นอยู่กับฟิออเรนติน่ามีชื่อติดทีมครับแต่ว่ามีอาการบาดเจ็บก็ต้องถอนตัวออกไปนะครับนอกนั้นก็พร้อมลงเล่นแนวโน้มในการจัดทีมก็คือจะเล่นในแท็กติกเดิมก็คือ 3-5-2 หรืออาจจะปรับมาเป็น 3-5-1-1 ครับ มาเตโอเลเตกีนะครับกองหน้าที่กำลังอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงกับอตาลันตาจะยืนเป็นหน้าเป้าและก็น่าจะมีลอเรนโซเปเลกรินีนะครับ มิดฟิลด์ประสบการณ์สูงจากโรม่าขึ้นมาเล่นเป็นหน้าต่ำนะครับส่วนแผงกองหลังนะครับเกมนี้ ก็จะใช้ โจนี่ดิลอเรนโซเล่นร่วมกับอเลสซานโดรบาสโตนีและริคาโดคาลาฟิออรีนะครับดาวเด่น ที่ปัจจุบันเล่นอยู่กับอาร์เซนอลโดยรวมสภาพทีมก็ถือว่าค่อนข้างพร้อมครับส่วนเบลเยียมนะครับซึ่งมีโดเมนิโกเทเดสโกเป็นเทรนเนอร์นะครับเกมนี้อาจจะมีปัญหาในการจัดทีมนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า1เนี่ยโรเมลู ลูกากูนะครับดาวยิงร่างใหญ่นะครับที่ปัจจุบันไปเล่นอยู่ในกัลโช่ เซเรีย อากับนาโปลีเนี่ยก็ยังไม่ถูกเรียกกลับมาติดทีมเควินเดอบรอยนะครับที่ตอนแรกทำท่าว่าจะ อำลาทีมชาติหลังจากนั้นก็โดนกล่อมให้สู้ต่อนะครับมีปัญหาบาดเจ็บนะครับในการเล่นกับ manchestercity เกมนี้ก็ไม่มีชื่อติดทีมนะครับรวมไปถึงผู้รักษาประตู2คนครับตีโบกูตัวกับมัตเซลนะครับมัตเซลมีชื่อแต่ว่าต้องถอนตัวเพราะว่าเจ็บนะครับอีกคนหนึ่งนะครับที่ต้องถอนตัวไปก็คืออามาดู โอนาน่านะครับกองกลางตัวรับที่กำลังโดดเด่นกับแอสตันวิลล่าเรียกความฟิตกลับมาไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีตัวเลือกที่อาจจะจำกัดนิดหนึ่งนะครับเกมนี้นะครับว่ากันว่าชาวเดอเคเตลาเล่นะครับจากอาตาลันตาน่าจะได้เล่นในบทบาทของเควินเดอบรอยโดยที่มีเลนโดตรอสซาจากอาร์เซนอลเป็นตัวสอดแทรกนะครับแล้วก็ตัวริมเส้นโดดี้ลูเกบากิโอ กับเชเรมี่โดกูนะครับจะเป็นตัวขึ้นเกมนะครับแล้วก็หน้าเป้าน่าจะเป็นลุยส์โอเปนดาตำแหน่งของโอนาน่าน่าจะเป็นโอราวมองกาล่านะครับ ที่ปัจจุบันเล่นกับเอฟเวอร์ตันมาจับคู่กับยูริติเลมันนะครับแผงหลังน่าจะเป็นชุดเดิมโดยเฉพาะคู่เซนเตอร์แบ็กวาลฟาสกับเซโนเดบาสนะครับโดยรวมก็ ไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่นะครับสำหรับเบลเยียมโดยเฉพาะกับการขาดหัวใจสำคัญในแนวรุกอย่างเควินเดอบรอยไปนะครับทีนี้เรามาดูนะครับแนวโน้มที่เราจะได้เห็น 11 คนแรกของทั้ง 2 ทีมเริ่มที่อิตาลีนะครับในระบบ 3-5-1-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นจารุจิดอนนารุมาแผงกองหลังก็มีโจนี่ ดิลอเรนโซอเลสซานโดบาสโตนีริคาโดคาลาฟิออรีกองกลางวิงแบ็กด้านขวาเป็นเอเซบันกัมบิอาโซแล้วก็มี ดาวิเดฟรัตเตซี่ซามูเอเลลิชชีซานโดโตนาลีเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง 3 คนวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นเฟเดริโกดิมาโกหน้าต่ำเป็นลอเรนโซเปเลกรินีและหน้าเป้าคือมาเตโอเลเตกี มีลูชาโนสปาเลตติครับเป็นเทรนเนอร์ส่วนเบลเยียมนะครับในระบบ 4-2-3-1 เคิร์นคาสติลนะครับเป็นผู้รักษาประตูแผงกองหลังก็จะมีทีมิทีกาสตันเย่วาลฟาสเซโนเดบาสแล้วก็อาซูเตอัสกองกลางตัวรับเป็นยูริติเลมันส์กับโอรามองกาลาตัวรุกโดดี้ลูเกบากิโอชาวเดอเคเตลาเล่เชเรมิโดกูและหน้าเป้าคือโลอิสโอเปนดานะครับมีโดมินิโกเทเดสโกเป็นเทรนเนอร์และผู้ตัดสินได้แก่เอสเปนเอสกาดจากนอร์เวย์ก็ต้องบอกว่าโดยชื่อชั้นเกรดบอล ค่อนข้างจะสูสีใกล้เคียงนะครับและอิตาลีเนี่ยล้มเหลว มาจากยูโร 2024 ซึ่งก็คล้ายๆกับเบลเยียมเหมือนกันเพียงแต่ว่าอิตาลีดูจะกลับมาตั้งหลัก ได้เร็วนะครับและเกมเนี้ยเล่นในบ้านนะครับสถิติการเจอกันของ2ทีมเนี้ยในช่วงหลังอิตาลีก็ดูจะข่มเบลเยียมเล็กน้อยและในสภาพที่ทีมปีศาจแดงแห่งยุโรปก็ไม่พร้อมกับการขาดผู้เล่นตัวสำคัญโดยเฉพาะเควินเดอบรอยน์ผมมองว่า อิตาลีของสปาเลตติจะทำได้ดีกว่าเกมอาจจะได้กันสูสีผัดกันรุกผัดกันรับแต่สุดท้ายน่าจะเป็นอิตาลีนะครับที่เป็นฝ่ายเบียดชนะเก็บทั้ง3แต้มเต็มได้สกอร์คู่นี้ครับผมให้อิตาลีจะเฉือนชนะแบบหวุดหวิด1-0ครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับที่พลาดไม่ได้เหมือนกันสำหรับคอบอลอาจจะเช้าหน่อยนะครับ 7 โมงเช้าตามเวลาบ้านเรานะครับในช่วงเช้าตรู่ของวันศุกร์ก็คือฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับคู่ระหว่างชิลีกับบราซิลนะครับเกมคู่นี้จะเล่นกันที่เอสตาดิโอนาซิโอนานฮูริโอมาติเนสปราดานอสนะครับก็ย้ำนะครับเล่นตอน 7 โมงเช้า ตามเวลาบ้านเราซึ่งจะเป็น 7 โมงเช้าของเช้าตรู่วันศุกร์ที่ 11 ตุลาคมนั่นเองนะครับก่อนที่จะเข้าไปสู่รายละเอียดของเกมคู่นี้ครับเรามาดูสถานการณ์ของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ซึ่งโซนนี้นะครับมี 10 ทีมที่ลงเล่นและได้โควต้า 6 ทีมนะครับที่ไปเล่นรอบสุดท้ายด้วยอัตโนมัติและอันดับ 7 ต้องไปเหนื่อยต่อกับการเล่นเพลย์ออฟเพราะฉะนั้นถ้าจะไป ฟุตบอลโลก 2026 ต้องติดเป็น 1 ใน 6 ตอนนี้อาร์เจนตินาเป็นที่ 1 โคลอมเบียเป็นที่ 2 อุรุกวัยที่ 3 เอกวาดอร์ที่ 4 บราซิลครับที่ 5 เท่ากับอันดับ 6 ก็คือเวเนซุเอลาคือเท่ากันที่ 10 แต้มและ 7 คือปารากวัยนะครับ 8 โบลิเวีย 9 ชิลีนะครับแล้วก็ 10 เปรูจะเห็นได้ว่าชิลีที่มีอยู่ 5 แต้มต้องการ 3 คะแนนในเกมนี้เป็นอย่างมากส่วนบราซิลนะครับ อยู่ในสถานการณ์ที่ล่อแหลมเหมือนกันนะครับแม้ว่าจะ เอาถึง 6 ทีมนะครับที่เข้าสู่รอบสุดท้ายโดยอัตโนมัติแต่ว่าผลงานและฟอร์มหลังของบราซิลไม่ค่อยดีนะครับเอาล่ะทีนี้เรามาดูนะครับอันดับแล้วก็ผลงานของทั้ง2ทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับชิลีอยู่อันดับ9นะครับเล่นมา8นัดชนะ1เสมอ2แพ้ยิงได้แค่4เสีย12ประตูแล้วก็มีอยู่5คะแนนเฉพาะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก5เกมหลังสุดนะเก็บได้แต้มเดียวนะครับส่วนบราซิลก็ไม่ค่อยดีนะครับ8นัดชนะ3เสมอ1แพ้4นัดยิงได้9เสีย8ประตูแล้วก็มีอยู่10คะแนนนะครับมาดูนะครับผลงานใน5นัดหลังสุด ของทั้ง2ทีมในทุกรายการชิลีก็นับตั้งแต่ตอนไปเล่นศึกโกปาอเมริกา 2024 นะครับมีเสมอเปรู 0-0 แพ้อาร์เจนตินา 0-1 เสมอกับแคนาดา 0-0 แล้วก็ตกรอบแบ่งกลุ่มไปครับแล้วก็2เกมหลังสุดเล่นในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแพ้ทั้ง2นัดครับแพ้อาร์เจนตินา 0-3 ในการไปเยือนแล้วก็แพ้โบลิเวียคาบ้าน1-2 เข้าขั้นวิกฤตเลยนะครับสำหรับชิลี ส่วนบราซิลนะครับบราซิลผลงานใน5นัดหลังสุดก็ย้อนกลับไปในศึกโกปาอเมริกานะครับก็มีชนะปารากวัย 4-1 เสมอโคลอมเบีย 1 นะครับแล้วก็เข้ารอบน็อกเอาท์ด้วยการเป็นอันดับ2ของกลุ่มไขว้ไปเจอกับอุรุกวัยเสมอ 0-0 ใน 90 นาทีแล้วก็แพ้ในการจุดโทษ 2-4 ก็ยุติเส้นทางแค่รอบ8ทีมสุดท้ายจากนั้นกลับมาเล่น ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกมีเฉือนเอกวาดอร์ 1-0 แล้วก็ไปแพ้ปารากวัยนะครับ0-1 ก็ทำให้โดริวันจูเนียร์เนี่ยเจอกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าไหวไหมครับกับการที่จะนำบราซิลไปเล่นฟุตบอลโลกแต่เจ้าตัวยืนยันการันตีว่าบราซิลที่มีเขาคุมเนี่ยดีพอที่จะเป็นแชมป์โลกด้วยซ้ำนะครับทีนี้เรามาดูนะครับสถิติการเจอกันของ2ทีมนี้ในช่วงหลังเนี่ยก็ปรากฏว่าบราซิลทำได้ดีกว่านะครับในการเจอกัน3ครั้งหลังสุดนะครับชนะ 1-0 ในโกปาอเมริกา 2021 แล้วก็ฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกเนี่ยบราซิลชนะชิลีไปกลับครับไปเยือนชนะ 1-0 ในบ้านก็ชนะ4-0 ถ้าดูจากสถิติมาถึงตรงเนี้ยแฟนบราซิลก็พอจะอุ่นใจได้ทีนี้เรามาดูความพร้อมของทั้ง2ทีมครับชิลีซึ่งมีริคาโดกาเยกาเป็นเทรนเนอร์นะครับก็อยู่ในช่วง ต้องบอกว่าขาลงสุดๆนะครับทำให้มีแนวโน้มที่จะมีการผ่าตัดทีมใหม่นะครับมีการ drop ผู้เล่นตัวสำคัญโดยเฉพาะมาริโซอิสลาซึ่งเป็นปากหลังตัวหลักเนี่ยนัดนี้จะไม่อยู่ในแผนนะครับดูเหมือนว่ากาเยกาก็จะเรียกนักเตะสายเลือดใหม่เข้ามาติดทีมแถมนะครับอาริซิสซานเชสนะครับกองหน้าตัวเก่า ก็ยังมีปัญหาในเรื่องของความฟิตไม่มีชื่อติดอยู่ในทีมนะครับมาติอัส กาตาลาน บิเซนเต้ ปิซาโรก็มีปัญหาบาดเจ็บนะครับในนัดนี้นะครับตามข่าวก็คือว่าจะปรับมาเล่นในระบบ 4-2-3-1 นะครับเบนเบเรตอนดีอาร์สนะครับกองหน้าที่ฟอร์มไม่ดีนะครับในการเล่นให้กับต้นสังกัดเซาท์แฮมป์ตันในขณะนี้ก็หลุดออกจากทีมไปเพราะฉะนั้นเอดูอาโดวากาสนะครับจะได้ลงปักเป็นหน้าเป้าแล้วก็ใช้ดาริโอโอโซริโอซึ่งเป็นนักเตะเนื้อหอมสุดๆคนหนึ่งใน วงการฟุตบอลยุโรปในขณะนี้ครับหลายทีมใหญ่สนใจจะคว้าตัวมาร่วมทีมเนี่ยจะได้เล่นเป็นตัวรุกทางด้านขวานะครับตรงกลางเป็นดีโก้บาเดสทางซ้ายเป็นบิกตอร์ดาบิล่าส่วนแนวรับมีแค่กิเยโม มารีปานนะครับที่ยังเป็นตัวหลักนะครับที่จะยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กจับคู่กับเบนจามิน คุช เซวิชนะครับแล้วก็มีเอริกปูก้านะครับทำคุมเกมตรงกลางนะครับร่วมกับโรดิโกเอเชเวเรียเอาเป็นว่าชิลีชุดนี้อยู่ในช่วงที่กำลังถ่ายเลือดใหม่นะครับก็ต้องมาดูกันนะครับขุนพลพลังหนุ่มที่กายกาเลือกใช้จะทำได้ดีแค่ไหนส่วนบราซิลของโดริวานจูเนียร์ ยังใช้ผู้เล่น ตัวหลักๆที่ส่วนใหญ่ก็ค้าแข้งใน ลีกใหญ่ยุโรปนะครับเป็นหลักนะครับแต่ปัญหาก็คือมีผู้เล่นตัวสำคัญ5คนนะครับที่มีอาการบาดเจ็บได้ตั้งแต่อาริซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูจากลิเวอร์พูลนะครับที่เจ็บเอ็นหลังหัวเข่าเกซอนเบรแมร์ครับเซนเตอร์แบ็กของยูเวนตุสคนนี้ก็เจ็บ เอ็นเข่า ACL พักยาวนะครับเอแดมิลีเตานะครับปากกระหลังจากเรอัลมาดริดก็ไปเจ็บในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่เรอัลมาดริดแพ้ลิว 0-1 กิเยเม่อาราน่าแบ็กซ้ายก็เจ็บและที่สำคัญก็คือวินิซิอุสจูเนียร์ครับซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในแนวรุกเนี่ยเจ็บไหล่นะครับในเกมล่าสุดนะครับในนัดที่เรอัลมาดริดนะครับชนะบียาร์เรอัล2-0ทำให้มีตัวเลือกจำกัดนะครับตอนแรกเอนดริกนะครับดาวรุ่งที่อยู่กับเรอัลมาดริดขณะนี้ได้รับการคาดหมายว่าอาจจะได้ลงปักเป็นหน้าเป้าแต่ดูเหมือนว่า โผจะพลิกมาเป็นอีกอร์เชซุสนะครับ ที่จะได้เล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าแต่จะได้ราฟินญานะครับค้นโทษแบนกลับมาเล่นเป็นตัวรุกร่วมกับซาบินโยแล้วก็โรดิโกโกเอสส่วนกลางรับเนี่ยจะใช้อันเดรนะครับนักเตะที่เล่นอยู่กับวูฟแฮมตันวันเดอร์ในขณะนี้ยืนคู่กับลูคัสปาเกตาโดยที่มีบูโน่กีมาไรส์นะครับเป็นตัวสอดแทรกแผงกองหลังในตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยอัพ แนวินิซิอุส กับอเล็กซ์เตลิสจะเบียดแย่งตำแหน่งนี้กันอาจจะเป็น อัพแนนะครับที่ได้ลงเล่นก่อนนะครับส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กก็จะเป็นมากินโยสกับกาเบรียลโดซันโตสมากันไยส์นั่นเองนะครับทีนี้มาดู 11 คนแรกตามคาดของทั้ง 2 ทีมครับชิลีนะครับในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นบรายานกอเตสกองหลังก็มีเฟลิเป้ โลโยล่าเบนจามินคุเซวิชกิเยโมมารีปาแล้วก็โตมาเกาดาเมสกองกลางเป็นเอริกปูก้ากับโรดิโกเอเชเวเรียตัวรุกดาริโอโอโซริโอ ดิเอโก บาลเดส แล้วก็บิกตอร์ ดาบิล่าหน้าเป้าคือเอดูอาโด วากาสมีริคาโด กาเยกาเป็นเทรนเนอร์ส่วนบราซิลนะครับในระบบ 4-2-3-1 ก็มีเอเดซอน โมเรสเป็นผู้รักษาประตูแผงหลังดานิโล ดาซินวาครับมากินโยส กาเบรียล โดสซานโตส มากันยายสแล้วก็อัปแนวินิซิอุสกองกลางเป็นอันเดรกับลูคัส ปาเกตายืนเป็นตัวรับตัวรุกเป็นซาวินโย ลาฟินยาแล้วก็โรดิโก โกเอสหน้าเป้าคืออีกอร์ เชซุสนะครับ มีโดริวานจูเนียเป็นเทรนเนอร์และผู้ตัดสินได้แก่ดาโดเอเดราจากอาร์เจนตินานะครับก็ต้องบอกว่าอยู่ในช่วง ขาลงทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะชิลีนัดนี้ก็เดิมพันด้วยการใช้นักเตะสายเลือดใหม่ลงเล่นอาจจะต้องสู้ ด้วย การเล่นแบบมีวินัยส่วนบราซิลช่วงหลังเกมค่อนข้างจะตะกุกตะกักไม่ประติดประต่อและนัดนี้ก็ขาดดาวดังหลายคนแต่ถ้าเทียบกับชิลีที่กำลังมีปัญหาผมว่าบราซิลก็ยังดูแข็งแกร่งกว่ามีทีเด็ดมากกว่าอยู่ที่การเล่น ในนัดนี้จะทำได้ดีแค่ไหนมองจากขุมกำลังนะครับแล้วก็เกรดบอลนะครับตัวทีเด็ด ใน เกมรุกเนี่ยบราซิลยังดูเหนือกว่าชิลี เพราะฉะนั้นผมว่าบราซิลน่าจะเอาตัวรอดจากเกมนี้กลับออกไปได้พร้อมกับ3แต้มแต่คงชนะแบบบุดหวิดเฉียดฉิวผมว่าสกอร์ก็น่าจะ เป็น ชิลีแพ้บราซิล0-1แพ้แบบบุดหวิดคือจับเต็มทีครับสำหรับบราซิลที่ได้3แต้มจากเกมนี้นี่คือ2คู่ ที่น่าสนใจที่ผม ลงลึกรายละเอียดให้ได้ชมกันนะครับส่วนรายละเอียดนะครับต้องการจะดูซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ไปดูในไฟล์ภาพนะครับซึ่งเราทำรายละเอียดของ2คู่นี้นะครับไว้ให้ ได้ชมกันนะครับส่วนนะครับ ผลการแข่งขัน ของรายการอื่นๆและคู่อื่นๆนะครับ มาไล่ดูกันนะซึ่งก็จะมีให้ดูในไฟล์ภาพอีกรอบหนึ่งด้วยนี่คือสกอร์ที่ผมคาดนะครับในศึก ฟุตบอล ยูเอฟ่า เนชั่นส์ลีกผมว่าลัตเวียจะเสมอนอร์ทมาซิโดเนีย 1-1 มอลโดวาจะชนะอันดอร่า 2-0 ออสเตรียจะชนะคาซัคสถาน 3-0 อังกฤษจะชนะกรีซ 2-0 นะครับมูกอแฟโรจะเสมอกับอาร์เมเนีย 1-1 ฟินแลนด์จะเฉือนไอร์แลนด์ 1-0 ยิบรอลตาจะเสมอซานมาริโน1-1 อิสราเอลจะแพ้ฝรั่งเศส 0-1 อิตาลีว่าไปแล้วครับน่าจะชนะเบลเยียม 1-0 และนอร์เวย์จะชนะสโลวีเนีย 2-1 ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับผมคาดการณ์ไว้ครับโบลิเวียที่กำลังแรงขึ้นมาน่าจะเสมอโคลอมเบีย 1-1 เอกวาดอร์จะชนะปารากวัย 2-0 เวเนซุเอลาจะแพ้อาร์เจนตินา 0-1 และชิลีจะแพ้บราซิล 0-1 ปิดท้ายด้วยฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับผมมองว่าออสเตรเลียจะชนะจีน 3-1 จอร์แดนจะเสมอเกาหลีใต้ 2-2 อุซเบกิสถานน่าจะเสมออิหร่าน 1-1 บาเรนน่าจะเสมอกับอินโดนีเซีย 1-1 โอมานน่าจะชนะคูเวต 2-0 กาตาร์น่าจะชนะคีร์กิสถาน 2-0 สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์น่าจะชนะเกาหลีเหนือ 2-1 อิรักน่าจะเฉือนปาเลสไตน์ 2-1 และซาอุดิอาระเบียน่าจะแพ้ญี่ปุ่น 1-2 นี่คือสกอร์ที่คาดและนี่คือทั้งหมดนะครับของเดินลงสนามในวันนี้ครับวันพฤหัสบดีที่ 10 ตุลาคมพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่นะครับในวันศุกร์ที่ 11 ตุลาคมยังมีฟุตบอลระดับชาติให้ลุ้นกันต่อโดยเฉพาะศึก UEFA Nations League นะครับส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ